มาฟังต่อนะครับ เมื่อกี้นี้ผมพูดจบถึงประการสุดท้ายของการที่เราจะทำให้คนเชื่อใจและไว้ใจได้ก็คือมีน้ำใจนะครับ มีน้ำใจนี้ผมเสริมนิดนึง เราจบที่คนเป็นผู้ให้ย่อมสุขใจกว่าคนที่เป็นผู้รับ คราวนี้ผมใช้หลักในการให้ไว้เป็นประโยชน์เผื่อเราจะได้ให้มีความสุข บางทีให้แล้วทุกข์มีไหม มีไหม จำไว้นะว่าถ้าให้แล้วทุกข์แสดงว่าให้ไม่เป็น ถ้าให้เป็นจะต้องไม่เกิดความทุกข์จากการให้แม้แต่ครั้งเดียว ที่ให้แล้วทุกข์เพราะอะไร เพราะว่าเราให้ยังไม่ค่อยเป็น หลักในการให้และมีความสุขตลอดเวลา มีหลายด้วยกันสามข้อ พระอาจารย์ผมสอนมาก็คือ ให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้ ให้ไม่ให้ก็ให้ให้ จบสามข้อ เข้าใจไหม ถ้าทำตามหลักนี้รับประกันว่าไม่มีความทุกข์เกิดจากความเกิดจากการให้แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต อ่ะฟังดีๆมีสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้ก็ให้ คิดแล้วใคร่ครวญพิจารณาไตร่ตรอง ตัดสินใจแล้วว่าจะให้ก็ให้ไปเลย ไม่ต้องสนใจว่าใครจะด่าจะว่า ไม่ต้องสนใจว่าใครจะติฉินนินทา เพราะตัดสินใจแล้วว่าจะให้ นี่คือให้ก็ให้ เดินไปเจอขอทานสงสาร ก็ล้วงกระเป๋าสตางค์ได้เหรียญห้า ก็เอาเหรียญห้าหย่อนใส่กระเป๋าไป ปล้อง เพื่อมาเดินมาด่าบอกมึงอะโง่ ขอทานเป็นแก๊ง มึงโง่ โดนขอทานหลอกแล้ว ก็ไม่ต้องไปสนใจทำไม เพราะตัดสินใจแล้วว่าจะให้ ไม่ต้องสนใจ จะให้อะไรใครก็ตาม ตัดสินใจแล้วแล้วว่าจะให้ ก็ไม่ต้องสนใจว่าใครจะด่าจะว่า เพราะเราจะให้ น้องคนหนึ่งมาขอยืมเงินเราหนึ่งร้อยบาท เราก็รักมันเป็นน้องอ่ะ ไม่ต้องยืมหรอก กูให้มึงเลยร้อยหนึ่ง ยืมทำไม เรารักมันเป็นน้อง เพื่อนก็เดินมาแล้วบอกว่ามึงรู้ไหมไอ้เนี่ยมันหลอกคนทั้งสำนักงานแล้ว หลอกคนละร้อยละร้อย มึงโง่ให้มันหลอกอยู่ได้ เราหันไปหาเพื่อนแล้วบอกว่ากูจะให้ ก็จบ เพราะเราตัดสินใจจะให้ เพราะให้มันเป็นน้อง ถูกไหม ถูกปะ เราตัดสินใจจะช่วยเหลือใคร ก็ช่วยไปเลย ไม่ต้องสนใจว่าใครจะตัดสิน ใครจะด่าจะว่า แล้วก็ไม่ต้องสนใจด้วยว่าเขาจะเขาจะให้เราหรือเปล่า แต่อยากจะช่วย ก็จบ พอจะเข้าใจไหม นี่คือข้อที่หนึ่ง ให้ก็ให้ ข้อที่สอง ไม่ให้ก็ไม่ให้ ข้อนี้คิดแล้วพิจารณาแล้ว ตัดสินแล้วแล้วว่าจะไม่ให้ เพราะอะไร เพราะถ้าให้ไปเราเดือดร้อนแน่ ไม่วันนี้ก็วันหน้า ก็ตัดสินใจเลยว่าไม่ให้ ขอร้องก็ไม่ให้ ด่าว่าก็ไม่ให้ อ้อนวอนก็ไม่ให้ เพราะตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้จบ ไม่ให้ก็ไม่ให้ มีน้องคนหนึ่งมายืมเงินเรา สามพัน ก่อนจะให้ก็นั่งคิดก่อนจะให้ดีบอกว่าสรุปว่าหาข้อมูลไปแล้วปรากฏว่าไอ้น้องคนนี้ยืมเงินคนมาทั้งโรงงานหกคนไม่เคยให้คืนเลยแม้แต่คนเดียว รู้ล่วงหน้าไหมว่าเรานี่แหละเป็นคนที่เจ็ดที่ไม่คืน หกไม่ให้เจ็ดจะเหลือเหรอ ใช่ป่ะ แล้วทำไงอ่ะ ก็ตัดสินใจเลยไม่ให้ พี่ผมจะเป็นจริงไม่ให้โหพี่ขอร้องเถอะผมจะต้องให้เงินลูกเขาเรียนหนังสือไม่ให้ จะโดนด่าโดนว่าไงก็ไม่ให้เพราะตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้เพราะถ้าให้ไปเดือดร้อน นี่คือไม่ให้ก็ไม่ให้ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ชัดไหม แยกดีๆนะ ข้อที่สามให้ไม่ให้ก็ให้ให้ ให้ไม่ให้ก็ให้ให้หมายความว่าเราจะให้อะไรใคร แม้รู้ล่วงหน้าสิ่งที่เราให้ไปเขาจะไม่ให้กลับก็ต้องให้ เราจะให้อะไรไปใครกลับไปก็ตามรู้แง่แง่ว่าให้ไปศูนย์เลยฟรีแต่ก็ต้องให้ เช่น เราทำงานได้ปั๊บก็ตัดเงินส่งไปพ่อเลยเดือนละ สองพัน ทุกเดือนอยู่ต่างจังหวัดก็ตัดส่งไป โอนเข้าบัญชีเมนที่ทุกเดือนพอเงินเดือนออกปั๊บโอนขึ้น สองพัน เงินเดือนออกปั๊บโอนเข้า สองพัน โอนทุกเดือนไม่สนใจเลยเงินในบัญชีมีเยอะขนาดไหนมีหน้าที่โอนให้พ่อทุกเดือนเดือน สองพัน รู้ล่วงหน้าไหมว่าเงินเดือน สองพัน ที่หายไปให้พ่อไม่ได้ไม่ได้อะไรตอบแทนจากพ่อแน่รู้ไหม รู้ไหม รู้แต่ก็ต้องให้เพื่อเป็นการสร้างบารมีตอบแทนบุญคุณให้กับตัวเอง เราเงินเดือนออกปั๊บก็ตัดเงินไปห้าร้อยไปทำไมไปซื้อถังฆทานสวัสดิ์ถวายพระเลยขอทำบุญเดือนละห้าร้อยวัดถวายสังฆทานครั้งละเดือนละครั้ง ตอนเราถังสังฆทานซื้อไปห้าร้อยถวายพระรู้ล่วงหน้าไหมว่าถังสังฆทานที่ถวายพระไม่ได้เราอะไรตอบแทนจากพระแง่รู้ไหม รู้ป่ะรู้แต่ก็ต้องทำเพื่อสร้างบุญบารมีให้ตัวเอง นี่คือให้ไม่ให้ก็ให้ให้ วันดีคืนดีบริษัทจะขอความช่วยเหลือ ก็ตัดสินใจให้เลยให้ความช่วยเหลือบริษัทเลยไม่สนใจว่าบริษัทจะให้เงินเงินโอทีหรือไม่โอทีไม่สนใจ ขอทำเลยนานๆทีไม่เป็นไรบริษัทไม่ได้ขอร้องกันทุกวัน รู้ล่วงหน้าไหมแบบนี้ว่าบริษัทไม่ให้อะไรกลับมากลับมาแง่รู้ไหม รู้แต่ก็ต้องให้เพื่อสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองไอ้ตรงนี้แหละคือการให้ข้อที่สาม นั้นจำไว้ว่าการให้ที่มีความสุขก็คือหนึ่งให้ก็ให้อยากจะให้ให้ไปเลยไม่ต้องสนใจใครจะด่าจะว่าสองไม่ให้ก็ไม่ให้ตัดสินใจแล้วจะไม่ให้ก็ไม่ให้ใจแข็งไว้ ไม่ต้องสนใจใครทั้งสิ้น ข้อที่สามเราจะให้อะไรใครเขาจะให้กลับหรือไม่ให้กลับก็ต้องให้ถ้ามันเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองสร้างความดีกับตัวเองให้ไปเลย อย่างเงี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านอ่ะมีเพื่อนยืนยืนอยู่อยู่หน้าโรงงานอ้าวทำไรอ่ะเนี่ยรอมอเตอร์ไซค์อยู่ยังไม่มาเลยเฮ้ยไปด้วยกันดิเดี๋ยวไปลงปากซอย ให้เพื่อนซ้อมมอเตอร์ไซค์ขี่ไปรู้ไหมว่าไม่ได้อะไรตอบแทนจากเพื่อนแง่รู้ไหม รู้แต่ก็ต้องให้ ทำไมก็เพื่อนกันไม่ต้องตอบก็ได้เพราะเพื่อนไม่มีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว อาจจะต้องอาศัยเราทุกทุกทุกวันด้วยซ้ำ ไม่ตอบแทนเรากลับก็ให้ไปเลยทำไมก็ยังไงเราก็ขี่ไปทางนี้อยู่แล้วดีกว่าให้เพื่อนยืนรอทิ้งเพื่อนทำไม การให้สามข้อทบทวนดีๆนะแล้วรับประกันว่าถ้าคุณทำตามสามข้อนี้คุณจะมีความสุขมากและผมก็มีความสุขมายี่สิบแปดปีแล้วเพราะใช้สามข้อนี้มา ไม่เคยเกิดความทุกข์จากการให้แม้แต่ครั้งเดียวเลย มันขนาดไหนรู้ไหมขนาดที่ว่าผมเก็บเงินมาสามร้อยซื้อเสื้อของขวัญวันเกิดให้กับคุณวิธาน พอคุณวิธานรับปั๊บไม่ชอบว่ะเผาทิ้งเดี๋ยวนั้นเลย โกรธไหม โกรธวิธานไหมถ้าคุณเป็นผม โกรธปะ โกรธไหม เก็บตังค์ซื้อเสื้อมาสามร้อยไปถึงเจอวิธานวิธาน Happy Birthday วิธานบอกขอบใจหยิบเพื่อนมาดูโอ้ไม่ชอบเลยแล้วเผาทิ้งเดี๋ยวนั้นเลย โกรธไหม โกรธป่ะ โกรธทำไม โกรธวิธานทำไม เก็บตังค์ซื้อให้แล้ว เก็บตังค์ซื้อเสื้อให้แล้วใช่ไหม แล้วให้วิธานให้วิธานไปยัง ให้วิธานไปยัง ให้แล้วเสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อของวิธานหรือของเรา เออแล้วก็เผาทิ้งโกรธทำไมเสื้อเขาไม่ใช่เสื้อเรา โกรธทำไม ภารกิจเราจบแล้วคุณเก็บเงินมาแล้วเพื่อซื้อเสื้อให้เขา Happy Birthday ภารกิจคุณจบแล้วใช่ไหมในการที่ Happy Birthday กับเพื่อนใช่ป่ะจบแล้วหลังจากนั้นมันเป็นเรื่องเขาไม่ใช่เรื่องเรา เผาทิ้งก็เรื่องคุณทำไมก็อย่ามาด่าว่ากูไม่รักเพื่อนเพราะกูซื้อมึงแล้ว แต่เพื่อนเผาทิ้งก็ไม่โกรธ ไม่ใช่ทำร้ายน้ำใจไม่เกี่ยวเพราะอะไรเพราะน้ำใจที่เราซื้อให้จบไปแล้ว ส่วนเขาจะเผาทิ้งเรื่องเขาเพราะเป็นเสื้อเขาไม่ใช่เสื้อเรา ที่มันโมโหเพราะอะไรโกรธเพราะอะไรเพราะกูคิดว่าเป็นเสื้อกู เสื้อเราที่ไหนให้เขาไปแล้ว ก็กูซื้อให้เขาอย่างให้เขาแล้วก็จบจะมันซื้อหรือใครซื้อเขาให้ไปยัง จริงๆ happy จริงๆผมเล่าเรื่องฟังเรื่องหนึ่งก็ได้คุณอาจจะทำใจยากนะ ถ้าคุณเป็นผมอะ แต่ เล่าให้ฟังแล้วกัน ผมเก็บเงินได้ประมาณสามแสน ก็ทำงานเก็บเงินนะนะเมื่อก่อน เก็บเงินได้สามแสน วันหนึ่งพ่อมาบอกว่าพ่ออยากได้รถกระบะคันหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นมันเป็นรถนิสสันคิงแคปเป็นรถกระบะ เขาขายมือสองประมาณสามแสนมือหนึ่งประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทตอนนั้น พ่อเขาเลยบอกอยากได้เพราะพ่อเขาใช้รถเก่าผมก็ไหนไปดูดิพ่อ มันก็ใหม่จริงรถมันใหม่ ใช้ยังไม่ช้ำเลยอ่ะแล้วก็ใหม่มาก ทั้งๆที่เป็นมือสองนะวิ่งก็ไม่กี่พันวิ่งก็ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้าหมื่นโลอ่ะแป๊บเดียว ก็สองสามปีแล้วล่ะเฮ้ยมันก็ใหม่ดีอะพ่อนะครับ ผมก็คิดเดียวว่าเออคันเก่าพ่อเก่าแล้วเขาก็เลยบอกผมว่ามันต้องเพิ่มเงินประมาณสามแสนเพราะคันเก่ามันขายได้ไม่กี่หมื่นตอนนั้นรถมันเก่ามาก ขายได้ไม่หมื่นและคันนี้มันก็พ่อก็ใช้ไปซ่อมไปจนกระทั่งชินแล้วกับผม ขับขับไปฝนตกปั๊บผมก็กางร่มให้พ่อพ่อก็ปั๊มขับอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊มจนกระทั่งสตาร์ทติดขับต่อ ขับไปสักพักหยุดตั้งตั้งไฟแก่ไฟอ่อน ตั้งไอ้ตัวตัวไฟมันนะนะตั้งประจำตั้งจนกระทั่งผมเรียนเรียนการตั้งไฟจากพ่อรถรุ่นเก่าคาบูมาไอ้คาร์บูเรเตอร์ไม่ใช่หัวฉีดนะนะลงถ้าตายที่ไหนเมื่อไหร่ผมไม่เคยผมไม่เคยทิ้งรถไว้กลางถนนนะสามารถจะทำให้มันติดแล้วกลับบ้านได้ แล้วว่างๆก็มานั่งตั้งไฟแก่ไฟอ่อนเครื่องเครื่องมันเรียบระหว่างไฟกับน้ำมันน่ะตั้งมันเรียบจนกระทั่งเครื่องนิบเลย ตั้งทุกวันตั้งบ่อยๆก็เห็นพ่อเพราะสงสารอ่ะรถคันนี้มันก็น่าจะสบายหน่อยพ่อขับสบายก็พ่อก็บอกกันพ่อยืมก่อนได้ไหมสามแสน ประมาณไม่ถึงสามแสนสองแสนแปดสองแสนเก้าเกือบหมดแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวไงพ่อจะค่อยๆผ่อนให้ ผมก็ถามพ่อจะเอาจริงหรือเปล่าจริงพ่ออยากได้เหรอเวลาขับไปบรรยายอย่างเงี้ยอายเขาหรือเปล่าขับรถกระบะนะโอ้ยไม่อายหรอกขับรถกระบะไปบรรยายไม่เป็นไรเลย อ่าโอเคพ่ออยากได้ไปผมก็ขับรถคันเก่าไปไปถึงที่ศูนย์ไปถึงร้านเนี่ยก็เทิร์นรถเขาแล้วก็จ่ายเงิน ผมเกือบปิดบัญชีเลยสามแสน จ่ายพ่อ เสร็จแล้วบอกพ่อแล้วก็โอนใส่ชื่อพ่อเลยพ่อขับรถให้มีความสุขแล้วกันนะ เดี๋ยวพ่อจะใช้ให้ไม่ต้อง ผมซื้อให้พ่อเอง อ้าวแล้วเงินลูกอ่ะเงินผมก็เงินผมก็ช่างมันสิ หมดไปเดี๋ยวผมก็หาใหม่ได้ แล้วลูกไม่เสียดายเหรอก็เสียดายสามแสนไม่เสียดายเหรอ แต่ว่าพ่อให้ผมมาเยอะแล้ว ผมเชื่อว่าเงินที่มันไปให้พ่อ มันเป็นเงินมงคลก็พ่อสอนผมไม่ใช่เหรอว่าเงินที่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มันเป็นเงินมงคลเดี๋ยวมันก็กลับผมเชื่องั้น เดี๋ยวมันก็มาเองแหละพ่อ พ่อก็แฮปปี้มาก วันแรกนี่ผมปลื้มใจมากเลยว่าเขาขัดโอ้โหขัดสีล้างรถดูดฝุ่น ไม่ถึงสามชั่วโมงคุณเชื่อไหม พ่อผมตัวเป็นมันทำเองดูดฝุ่นเองเช็ดเองนะโอ้โห ไม่ถึงสามชั่วโมงรถคนละสภาพกับเมื่อกี้เลยไม่เอี่ยมอย่างรถออกจากศูนย์เลยอะแมงวันเกาะปั๊บไหลตกหัวแตกตายเลยรถมันลื่น เกาะตรงถังมันไหลเลยเกาะไม่อยู่ <laughs> รถมันลื่นมากโยนผ้าผ้าขนหนูนี่โยนบนหลังคารถน่ะมันไหลไปตกฝั่งนู้นลองคิดดูกันพ่อผมขัดเงาขนาดไหนอะขัดมือเนี่ยไม่ใช่เครื่องนะขัดมือนะ ไอ้ยางมาตรงมาตอยหลุดหมดเกลี้ยงเลยเขามีน้ำยาขัดโอ้โหพ่อเอี่ยมเลยอะล้อเลอะลงแว็กอย่างดี ขับไปทำงานเจ็ดวัน ที่ทำงานก็มีพี่สาวผมอยู่ด้วยขับไปเจ็ดวัน วันที่แปดขับรถกลับมาบ้าน เป็นรถพี่สาวเก่าๆมาจอดอยู่ที่บ้าน คุณคาดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เช้าวันที่แปดพ่อขับรถนิสสันคิงแคปที่ผมซื้อให้มา เย็นกลับมาเป็นรถเก่าๆของพี่สาว พี่สาวเอาไปแล้ว แลกรถกับพ่อ แลกรถกับพ่อ มาจอดเป็นรถ Honda Accord เก่าๆคันหนึ่งผมก็รู้แล้วเกิดอะไรขึ้นผมก็เฉยๆไม่คุยไม่พูด ทำชีวิตปกติเจ็ดวันคุณเชื่อไหมเจ็ดวันไม่พูดเรื่องนี้เลยก็คุยกับพ่อตามปกติ วันที่แปดกลับมาบ้านตอนสองทุ่มมีกระดาษวางไว้บนโต๊ะแผ่นหนึ่ง ผมก็หยิบมาอ่านข้างในเขียนว่าจอมพลลูกรัก <laughs> พ่อขอโทษที่ตัดสินใจทำอะไรไปบางอย่างโดยพละการพ่ออึดอัดแล้วพ่อโอ้สารพัดจะเขียนหน้าหนึ่งอ่ะเขียนประมาณว่าเขาเอารถให้พี่สาวแลกรถกันโดยที่ไม่ปรึกษาผมเพราะรถคันนี้ผมเป็นคนซื้อให้เขา ผมก็เลยถือกระดาษเดินเข้าไปหาในห้องเขาตอนนั้นสี่ทุ่มแล้วเขายังไม่นอนเคาะประตูเขาพอเปิดมาบอกพ่อกระดาษอะไรอ่ะก็ตามนั้นนั่นแหละ บอกพ่อ พ่อไม่ต้องกังวลใจนะ ผมซื้อรถให้พ่อรถคันนี้คือรถของพ่อ พ่อจะให้ใครมันเรื่องของพ่อ ถ้าพ่อจะเอารถใหม่ให้และพ่อจะกลับมาใช้รถเก่าเหมือนเดิมผมก็ไม่ผมก็ช่วยอะไรพ่อไม่ได้พ่อก็ทุกข์ไปเองมันเป็นรถของพ่อไม่ใช่รถของผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องมากังวลว่าผมจะโกรธเพราะผมไม่เคยโกรธพ่อแม้แต่ครั้งเดียวรถที่ผมให้เป็นรถของพ่อไม่ใช่รถของผม ผมพูดอย่างนี้ ผมทำตามข้อไหนสามข้อ ข้อไหน ข้อไหน ข้อที่หนึ่ง สามแถมเลยเหรอข้อที่หนึ่งก็ให้ก็ให้ไงจำได้ป่ะก็ให้ก็ให้ไงให้ไปแล้ว ก็เมื่อกี้ยกตัวอย่างอยู่ข้อที่หนึ่งอ่ะก็ซื้อเสื้อให้พิธานเสื้อใคร เสื้อพิธานพิธานเผาเสื้อใครก็เสื้อพิธานไม่ใช่เสื้อผมเห็นป่ะข้อที่หนึ่งไงผมให้พ่อไปแล้วรถพ่อไม่ใช่รถผมถูกไหม จะโกรธทำไมที่โกรธเพราะอะไรเพราะรถกูซื้อให้ถึงโกรธไง ก็ก็รถเขาแล้วภารกิจผมจบแล้ว เขาก็มองหน้าผมแล้วบอกว่า thank you ขอบคุณที่ไม่คิดมาก หลังจากนั้นใช้รถคันนี้อีกสักพักหนึ่ง รถ Toyota Sport Cruiser ออกมาสี่ประตูยกไทเกอร์สี่ประตูยกสูงรุ่นแรกเลยออกมา เจ็ดแสนกว่าบาทแปดแสนประมาณนั้นน่ะ เขาอยากได้อีก ผมก็บอกว่าไม่มีเงินสดแล้ว หมดไปแล้วเมื่อกี้ยังรักษาสมอยู่ยังมีไม่กี่หมื่น แต่ถ้าอยากจะได้ไปซื้อผม ผมพายซื้อก็เอารถคันเก่าพี่สาวเนี่ยเทิร์นไปได้เจ็ดหมื่น แล้วก็เป็นเงินดาวไปเลย แล้วก็ดาวรถคันนี้ออกมา แล้วผมก็ผ่อน ผ่อนให้พ่อ เขาก็ผ่อนด้วย ก็แย่งกันผ่อนประมาณนั้นน่ะ คือเงินออกมาปั๊บผมว่าใครได้รับจดหมายปั๊บผ่อนก่อนเลย ผมก็เจอก่อนผมผ่อนก่อนบางทีพ่อบางทีพ่อเขาอยากผ่อนเขาก็เจอเขาก็จ่ายก่อนไงก็สลับกันแต่ว่า ตอนนั้นที่จ่ายนะผมผมน่าจะจ่ายประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะพ่อก็จะจ่ายสามสิบก็สลับกันเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้เรารับภาระคนเดียว แต่ไม่เป็นไรตอนนั้นมันก็ประมาณสักหมื่นนิดๆก็ไม่เป็นไรหรอกสบายๆไม่ได้เหนื่อยมากสี่ปีจนผ่อนหมดพอผ่อนหมดเรียบร้อยสี่ปีปั๊บวันที่รถครบสี่ปีนะพ่อขับรถไปที่ทำงานตอนเช้าขากลับเป็นนิสสันคิงแคปเกิดอะไรขึ้น พี่กูเอาไปอีกแล้วขับมาคันเดิมเลยผมก็เฉยไม่สนใจเราก็ไม่ชินเนี่ยพ่อก็ไม่เขียนจดหมายแล้วพ่อชินแล้วแล้วผมก็ไม่มีอะไรก็เจออย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็อยากได้รถอีกคันหนึ่งเขาจะไปซื้อวีโก้ตอนนั้นวีโก้ออกใหม่อ่ะสี่ประตูโฟร์วิวเขาก็อยากได้ผมก็ไปไปดูพอไปดูวีโก้เสร็จผมก็บอกพ่อเอาคันนี้ไหมคันนี้เท่กว่านะโตโยต้าอเวนซ่าบอกพ่อมาลองดูดิมันสปอร์ตดีมันมันคล้ายๆรถรถบ้านเนี่ยมันเปิดประตูหลังได้บรรจุของเก็บของได้เยอะแยะเลยเหมือนรถกระบะเลยแต่ว่าเป็นรถบ้านน่ารักดีมันแต่งสปอร์ตแล้วตอนนั้นน่ะตอนนั้นโปรโมชั่นโปรโมชั่นคืออะไรรู้ไหมจ่ายเงิน เก้าพัน ถอยรถออกมาเลยนึกในใจรถบ้าเลยวะเขาดาวกันไปแสนอันนี้ไม่ดาวเลยนะจ่าย เก้าพัน เก้าพัน บาทไม่ถึงหมื่นนะแล้วขับรถออกมาเลยอ่ะเออเว้ยพ่อบอกเอองั้นเข้าท่าเอาเอาเอาผมก็เลยซื้อรถคันนี้เขาไอ้นิสสันไอ้โตโยต้าอเวนซ่าแล้วก็ใช้มาใช้ได้ประมาณสักปีกว่าๆก็เสียไม่ใช่รถเสียนะพ่อเสียพ่อเสียก็เลยยกรถให้แม่ก็ให้รถของแม่ไปแล้วแม่ก็ใช้ใช้ใช้มาก็เหมือนเป็นรถกลางอะถ้าวันไหนแม่ไม่ใช้ผมมีจำเป็นผมก็ยืมรถแม่มาอย่างเงี้ยก็ให้แม่ใช้ก็นี่ก็ปล่อยเขาใช้จนกะว่าเขาตายอะก็ให้เขาใช้ช่วงไหนเขาไม่ใช้ผมก็ยืมมาใช้บ้างเวลามาต่างจังหวัดผมก็ชอบเอามาเพราะว่ามันขับสบายมันขับง่ายแล้วมันประหยัดดีมันเครื่องพันสามแล้วก็ขับสบายๆรถมันนั่งสบายมันไม่เหมือนรถบ้านรถไอ้ไม่เหมือนรถเก๋งรถเก๋งรถเก๋งเวลานั่งมันจะชันเข่ามันจะเมื่อยเวลาขับนานๆน่ะแต่รถพวกนี้มันเก้าอี้มันจะสูงมันจะนั่งสบายๆหน่อยแล้วหลังก็เลยขี้เกียจรถแล้วยืมรถแม่มาดีกว่าขับสบายดีมาเรื่อยๆไม่ได้รีบแต่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอเวนซ่าไม่น่าเชื่อนะเครื่องพันสามเกเต็มมันร้อยแปดสิบแต่วิ่งเดือนละหกสิบ ผมวิ่งมอเตอร์เวย์ผมวิ่งร้อยหกสิบนะวิ่งร้อยหกสิบจนทั้ง ไม่ไหวถอนดีกว่า คือใจไม่สู้อ่ะ ก็เลยถอยมาปกติก็เลยวิ่งประมาณร้อยยี่สิบ แต่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนี่เหยียบสบายๆเลยไม่ไม่ได้โหนเครื่องเลยนะเครื่องมันดี แต่รุ่นใหม่มันก็เป็นพันห้าแล้วรุ่นนี้เป็นพันสามประหยัดน้ำมัน ก็ อย่าไปคิดมาก ผมก็เฉยๆก็อย่างเงี้ยเขาซื้อให้เขาแล้วก็จบ เราไม่เครียดแล้วคุณคิดดูดิถ้าเกิดมันโมโหซื้อรถให้พ่อไปแล้วพ่อให้พี่สาวสุดท้ายแล้วถ้าผมโกรธผมต้องด่าพ่อด้วยใช่ไหม ใช่ปะ ว่าทำไมรถให้พี่สาวแล้วก็ต้องด่าพี่สาวใช่ไหมทำไมด่ามารถมารถพ่อแล้วสุดท้ายแล้ว ด่าทั้งพี่ด่าทั้งพ่อเลยแล้วผมไม่นรกเหรอ จริงหรือเปล่า ทั้งๆที่เป็นรถเขาไม่ใช่รถเราเราให้เขาไปแล้ว ตัดใจเถอะนะเวลาให้อะไรใคร ซื้อเสื้อให้แฟนอุตส่าห์เก็บเงินมาซื้อกระเป๋าให้อย่างดีใบละ สองพันเจ็ดร้อย พอให้ Happy Birthday ก็จบไปเลย เขาจะใช้ไม่ใช้จะทิ้งไม่ทิ้งเรื่องเขาแค่นั้นเองเนี่ยจะสบายใจ ถ้าทำใจไม่ได้แบบนี้ไม่ต้องให้ เจอหน้ากัน Happy Birthday ให้ยิ้ม ให้มันยิ้มไว้ก่อนอย่าให้จริงเดี๋ยวมันเอาไปให้คนอื่น นะ ใส่ใจในความกตัญญูและกตเวทิตาคุณตรงนี้สำคัญมากคนมีน้ำใจหรือไม่มีน้ำใจวัดได้แปลกนะ มีน้ำใจจริงหรือไม่มีน้ำใจจริงวัดได้กรณีเดียวคือมีความกตัญญูไหม ถ้าไม่กตัญญูอย่าฝันว่าจะมีน้ำใจยากเพราะคนที่มีน้ำใจมักจะเป็นคนที่กตัญญู กตัญญูคือรู้คุณ กตเวทิตาคุณคือตอบแทนบุญคุณ และคำสองคำจะมาพร้อมกันจำไว้ ถ้ามีกตัญญูจะมีกตเวทิตาคุณ ไม่มีกตเวทิตาคุณเกิดขึ้นโดยไม่มีกตัญญูเป็นพื้นฐานแม่บทเบื้องต้น และเมื่อมีกตัญญูเมื่อไหร่จะมีกตเวทิตาคุณเหมือนเงาตามมาทันทีเมื่อมีแสงสาดมาเมื่อไหร่เงาต้องปรากฏเมื่อนั้นนั่นหมายความว่ามีกตัญญูเมื่อไหร่กตเวทีจะมีทันทีครับกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนบุญคุณ เมื่อรู้ปั๊บจะตอบแทนทันที ไม่มีการตอบแทนเกิดขึ้นโดยไม่มีการรู้คุณเป็นเบื้องต้น ดังนั้นจำไว้เลยว่าถ้าอะไรก็ตามที่เราไม่เคยตอบแทนบุญคุณนั่นคือไม่รู้บุญคุณครับ แต่คนไทยโดยส่วนมากเข้าใจผิดคิดว่ารู้ รู้แต่ยังไม่ได้ตอบมันคือไม่รู้ครับเพราะถ้ารู้จะตอบเลยไม่มีการรู้และไม่ตอบ เช่นขณะที่เดินไปผมเข้าประตูผมจะเข้าห้องผมก็ผลักประตูไว้พอผลักประตูไว้เห็นคุณกำลังเดินมาผมก็ค้ำประตูไว้ก่อน คุณก็เดินมาถึงแล้วคุณก็เดินเข้าไปเลย ไอ้ที่คุณเข้าไปเลยน่ะแสดงว่าคุณไม่รู้บุญคุณก็เลยไม่ตอบแทนบุญคุณโดยการขอบคุณ รู้แต่ลืมนั่นคือไม่รู้เพราะรู้ผมต้องพูด แต่พอมีคนมาพูดปั๊บด้วยความเสียหน้าตัวเองไงว่าจริงๆไม่รู้หรอกแต่ด้วยความเสียหน้าตอบว่าไม่มีไม่ไม่กตัญญูก็เสียฟอร์มก็บอกรู้แต่ลืมมีเหรอรู้แล้วลืม ไม่มีหรอกรู้แล้วลืมอ่ะ มันไม่รู้ไงมันเลยลืมแต่พอมีคนท้วงเข้าก็เลยไม่รู้ทำไงก็บอกขอโทษทีหนูลืมกตัญญูไม่มีใครพูดหรอกมันเสียฟอร์มก็เลยบอกว่ารู้แต่ลืม รู้ยังไงเห็นคนผลักประตูไว้ให้ต้องคิดก่อนเลยเดินมาเห็นเขาผลักประตูให้แล้วเขาเห็นอยู่แล้วเขาผลักประตูเขามองเรามาแสดงว่าเขาต้องค้ำให้เราอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้ว ต้องรู้บุญคุณนั้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าขอบคุณนะ ที่อุตส่าห์ค้ำประตูไว้ให้ขอบคุณนะที่เป็นห่วงเกิดเราเดินมาเผลอแล้วประตูผลักกระเด็นมาตีหน้า ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ออกแรงค้ำประตูไว้ให้มันรู้คุณตั้งแต่เดินมาแล้วพอถึงปั๊บพอถึงพอมาถึงปั๊บเขาก็ค้ำมาอยู่แล้วก็เดินเข้าไปพอเข้าไปผ่านเขาขอบคุณครับแล้วก็เดินเข้าไปมันออกมาทันทีอัตโนมัติกับคำว่าขอบคุณ พ่อแม่มีบุญคุณไหม มีไหม ตอบแทนยัง ถ้ายังไม่ตอบแทนแสดงว่าไม่รู้คุณพ่อแม่ อย่ามาบอกว่ารู้แต่ไม่มีเวลาอย่ามาอ้างเพราะถ้ารู้แต่ไม่มีข้ออ้าง รู้ ต้องทำเลย ส่วนมากบอกรู้แต่ยังไม่มีมันไม่ว่างมันงานมันยุ่งอ่ะไม่หยุดอาทิตย์นึงหยุดวันอาทิตย์ไงแล้วไม่ไปมันเหนื่อยขอพักหน่อยดิ อ่ะทำไมไม่ไปอ่ะแม่อยู่ไกลไกลให้เดินไปเหรอ มีรถทัวร์ไหม มีเครื่องบินไหม มีรถเมล์ไหมมีรถมีรถรถไฟไหมทำไม